โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนเมษายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้โชว์ความมหัศจรรย์ในขณะที่ มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกให้ทำงานรับใช้ที่จะกลับมาเป็นเทพที่สูงส่งแล้วทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกัน คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกคนไหนรับสิทธิ์ต่อมรดกของอาณาจักร คำถามลูกคนไหนรับสิทธิ์ต่อมรดกของอาณาจักรคำตอบผู้ที่มาสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอยู่กับพ่อแล้วก็ให้ข่าวเต็มๆของพวกเขาในกิจกรรม และรายได้ของเขาให้กับพ่อ ลูกที่แท้จริงเช่นนั้นรับสิทธิ์ต่อมรดก ของอาณาจักร ผู้ที่ไม่ได้มาอยู่เบื้องหน้าพ่อ และไม่ได้บอกข่าวของเขาไม่สามารถได้รับมรดกอาณาจักรได้ พวกเขานั้นมาเป็นลูกบุญธรรม บาบาพูดว่าลูกๆจงให้ข่าวเต็มๆของลูกเพื่อที่บาบานั้นจะสามารถเข้าใจได้ว่างานรับใช้อะไรที่ลูกทำ บาบาจะทำให้ลูกๆเพียรพยายาม ภายใต้สถานการณ์ทั้งหลาย สาระของคุณธรรมในวันนี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะมาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะ จงใส่ใจกับตัวลูกเองอย่างเต็มที่ ให้ทำงานรับใช้ในการที่จะกลับมาสูงส่งแล้วทำคนอื่นให้สูงส่ง บาบาบอกว่าทำงานรับใช้ ที่จะกลับมาสูงส่งและทำให้คนอื่นสูงส่งจุดที่สองอย่าได้แสดงการกระทำที่ผิดใดๆซึ่งลูกนั้นจะต้องทรมาน ให้ทำตามคำแนะนำของพ่อในทุกๆย่างก้าว พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณและดึงดูดทุกๆคนด้วยแรงดึงดูดหรือสภาพที่ดึงดูดของลูก ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณและดึงดูดทุกๆคนด้วยสภาพที่ดึงดูดของลูก ผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณไม่เคยคิดว่าไม่มีการขยายตัวของงานรับใช้หรือว่าไม่มีใครที่จะฟังพวกเขา มีหลายคนที่ฟังลูกแต่ลูกเพียงแต่ต้องทำสภาพของลูกให้เป็นจิตวิญญาณแล้วดึงดูด แม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดบางสิ่งเข้ามาหาตัวมันเองได้ดังนั้นลูกจะไม่สามารถดึงดวงญาณ เข้ามาด้วยจิตพลังจิตวิญญาณของลูกหรือ แม่เหล็กนั้นสามารถดึงบางสิ่งเข้ามาหาตัวมันเองได้ดังนั้นลูกไม่สามารถดึงดูดดวงญาณเข้ามาด้วยพลังจิตวิญญาณของลูกหรือ ดังนั้นจงมาเป็นแม่เหล็กผู้ที่มีแรงดึงดูดของจิตวิญญาณซึ่งดวงญาณนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาแล้วมาอยู่เบื้องหน้าลูกโดยอัตโนมัตินี่คืองานรับใช้ของลูกๆผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นตัวของการแก้ไข จงให้ความรักและความเคารพอย่างต่อเนื่องกับทุกๆคนทำเพื่อที่จะมาเป็นตัวของการแก้ไข จง ให้ความรักและความนับเคารพกับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องอัจฉะโอมชานติ